หอมมาก
หอมมาก
วันนี้แม่เกดมีภารกิจสำคัญค่ะ มาตามล่าหาไส้กรอกนมชมพูในตำนานให้กับเด็กๆ จากช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เด็กๆก็ได้เรียนอยู่ที่บ้าน แล้วก็วอนกันเหลือเกิน อยากจะกินค่ะคุณแม่ จะกินค่ะคุณแม่ เออ แม่ตามหามาหลายที่แล้วค่ะ มันหมดทุกที่เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นยอดนิยมจริงๆ วันนี้แม่เกดตามหามาหลายที่จนมาอยู่ที่นี่แมคโคร คิดว่ายังไงต้องไม่พลาด เราไปตามหากันค่ะว่า จะมีไหมไส้กรอกนมสีชมพูในตำนาน ไปดูกันค่ะ มีไหมจะมีไหมเนาะยังหาไม่เจอเลย ขอให้มี ขอให้มี เจอแล้ว ไส้กรอกนมชมพูในตำนาน บี เค พี เท่านั้น ที่อร่อยถูกใจเด็กๆ Grace Family ค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมยั่วยวนใจให้เด็กๆ แม่เคสใช้น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ทอดลงไปเลยในกระทะเลยค่ะ จะได้หอมๆ ฟุ้งๆ ปกติก็หอมอยู่แล้วนะ แต่อันเนี้ยหอมเพิ่มหนักกว่าเดิม เด็กๆชอบค่ะ
หอมมาก
เฟรมกินไหมคะ กินไหมคะ
ค่ะ หนูหิวไส้กรอกค่ะ
ก็กินอยู่ไงคะ เอาอีกไหม
กรอกอร่อยต้อง บี เค พี นะคะ
มีเจพีนะคะ ทีพีนะคะ
ไส้กรอกอร่อยต้อง บี เค พี นะคะ